สองคนเตรียมตัวออกบ้านแล้วพี่น้องค่ะ ยาดาวันนี้กลับบ้านเลยใช่ไหม ไม่มาหายายแล้วใช่ไหม โอ้ยสบายเลย <laughs> ไม่ต้องลุกมาทำกับข้าวให้ยายดากินตอนเช้า โอเค วันนี้วันพฤหัสเออพรุ่งนี้วันศุกร์วันสุดท้ายละเนี่ย อะไรอีกล่ะเดินน่ะมักซิมา เดินไปตอนเย็นก็เดินกลับมาคนเดียว เพราะยายดาไม่กลับมาวันนี้ อ่า ยอมเสียสละไม่มีน้องมีน้องเอ้ต้องเดินนะคะอืมเวลาไม่มีน้องก็ถีบจักรยานเนาะ
แม่
ครับ หนี อะไรอ่ะ
Telefoon?
จะเอาโทรศัพท์ไปโรงเรียนไปไม่ได้ลูก
Dat kan toch?
มักซิม เรียนกูดปุ้นแต่ไหนแย่อะไรก้มยาดา
Ja, ik ben al.
ไปดูบรรยากาศข้างนอกดิดูดิมากบไว้หน่อยๆนะคะยังไม่ทันใส่ฟุตบาทเลย เตรียมตัว ดึงดีๆ คอเสื้อข้างล่างถึงถึง
Mhm.
อ่าเลย
ไม่ใช่
หมวกอ่ะ อืมคอยให้บอกตลอดเด็กฝรั่งน้อยเนี่ย
Want dat moet niet.
อยู่กับโต๊ะนู่นน่ะ Op tafel tafel คอยให้บอกตลอดนะฝรั่งน้อยนี่ อุ้ยบรรยากาศอู้เย็นสดชื่นนะข้างนอกเย็นแต่ก็ไม่ถึงกับหนาวเนาะอะไรกะมอน
Voilà, ik heb het.
อย่า
อันดุน
อะไรเร็วๆเข้าอะไรได้ดากินเจอสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้วจ้ามาดูบรรยากาศวันนี้ เช้าวันนี้เหมือนฟ้าเปิดอยู่นะมืดๆครึ้มๆเนาะ เมื่อวานเห็นคนมาทำงานหน่อยเดียวตอนเช้า วันนี้คงไม่มามั้งเนี่ยถ้ามาเขาก็จะมาแต่เช้านะคะพวกนี้ ไปแล้วค่ะสองน้าหลานเดินไปโรงเรียนวันนี้วันพฤหัสเนาะ ที่หนึ่ง อ่ายาดามานอนนี่สองคืนบอกเย็นนี้ไม่มาฝรั่งน้อยก็ต้องได้เดินกลับมาคนเดียวนะคุณน้าต้องเสียสละเนาะ